นี่เป็นการขับของแอนนี่ครับ
เด็กน่าจะทำมาทุกโรงเรียน แต่ว่าตอนนี้เราอยู่นี่เราก็ฝึกไปด้วย
จากกองไหนแอนนี่
กอง 4
กอง 4
3
ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ทำเนียบ
ส่งมา
เคารพลายอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้นี่เปิดช่องว่างไปแล้วภาพช้าของ
หนึ่งวัน
อันนี้เป็นภาพ slow มันเป็นภาพ slow
อันนี้เป็นภาพสโลของ
เส้นใหญ่นะเนี่ย
จริงๆอ่ะปรับมันไวมาก
ทำเนียบเขากำลังวัดระยะ
กองสี่เขาเส้นใหญ่นะอยู่กับสสอ
เป็นเซนอยู่
ไม่ล้มเกือบล้มเมื่อ
ยู่กับนักการเมือง
เคารพลายอีกรอบ
กี้นี้
วัดระยะเป็นเซนอยู่ตอนนี้
หนึ่ง ประจำตำแหน่งครับแล้วคราวนี้อย่าลืมอย่า
โอ้โหครับ
เอาทดสอบก่อนทดสอบ
เปิดช่องว่าง
เดี๋ยวว่าแต่เขาเดี๋ยวเวลาเรามั่ง
แต่ว่าแกไม่เป็นแกไม่เป็น
พร้อมก็เริ่มเลยครับ
ขำเวลาเรามั่ง
ปลอดภัยครับปลอดภัย
กล้วย
หนึ่งกลวยครับหนึ่งกลวย
เฉากล้วย
แต่การนี้ได้เฮครับ
ก็ผมขับผมนึกว่าผมกวาดกลวยหมดแล้วนะในช่วงเนี้ยแล้วกลวยมันเริ่มถี่แล้วผมว่ากวาดกลวยหมดแล้ว
เวลาเข้าไปถ่ายให้ดูตอนเย็น อ๋อมันใกล้อ่ะ
ใช่ครับช่วงหัก คุมรถ
ข้างหลังข้างหลัง
แบบ
โอ้โหเนี่ย
นี่ไง
ข้างหลังอย่าลืมดูข้างหลัง
คนขับเฟอร์รารี่มาเป็นอย่างเงี้ย
อย่าลืมระวังข้างหลังครับ
เขาได้ก็โอเคแล้ว
ยังไงดี
ใครอ่ะ
น้องตุ๊กใช่ป่ะอย่าลืมมองข้างหลังด้วย
ใครอ่ะ
นะระวังระวัง
โอ้โห
วกกลับไปอีกรอบ
ชนอีกหนึ่งกลวย
อย่าลืมระวังข้างหลัง
อันนี้เนี่ยขับขี่ปลอดภัยนะครับ
นี่ขนาดโลก เป็นเลื้อยมานะเนี่ย
ขับขี่ปลอดภัย